คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆที่อยากจะนำเสนอครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะชื่นชมใครก่อนดีนะฮะระหว่างเจ้าของบ้านกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ค่ะ
เพราะว่าร่วมมือกันอย่างดีครับสำหรับภารกิจสำคัญในการช่วยเหลือลูกแมวตัวนิดเดียวครับที่ติดอยู่ที่ซอกตึกครับ กู้ภัยก็ทำงานอย่างเต็มที่เจ้าของบ้านเองก็ยอมให้เจาะผนังบางส่วนด้วยนะครับเพื่อจะช่วยลูกแมวตัวนี้ครับทีมงานจิตอาสาพยัคฆ์บูรพาและฝ่ายปกครองขออภัยครับฝ่ายป้องกันของอบต.หนองรีครับต้องใช้เครื่องเจาะเสาแล้วก็ใช้กล้องขนาดเล็กเนี่ยส่องเข้าไปดูในซอกตึกคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกแมวที่ติดอยู่ด้านในครับหลังจากที่ได้รับแจ้งมาครับจากเจ้าของบ้านบอกเนี่ยได้ยินเสียงแมวร้องมาจากบริเวณซอกนี้ เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์เจาะผนังเพื่อขยายช่องให้มันกว้างขึ้นนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สุดท้ายนำตัวลูกแมวออกมาได้อย่างปลอดภัย
อื ม
ท่ามกลางความดีใจของทุกๆคนแล้วก็เสียงชื่นชมจากชาวบ้านด้วยครับ
ค่ะ
แล้วช่วยออกมาเนี่ยเห็นไหม ตัวนิดเดียวครับ แมวจรจัดเพศเมียมันตกลงมาจากชั้น2ของอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดชลบุรี พอมันตกลงไปในซอกเนี่ยมันก็นอนหมดแรงอยู่ในซอกตึกครับเพราะมันตัวเล็กฮะ
อืม
แล้วก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นระยะเจ้าของบ้านได้ยินเสียง ชัดเจนเลยมีแมวอยู่ตรงนี้แน่ๆฮะ
ค่ะ
แจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือแล้วก็เนี่ยครับวิธีการจะช่วยเหลือออกมาอย่างไรก็ต้องเจาะผนังเจาะเสา
ครับ
เจ้าของบ้านโอ้โหน่าชื่นชมจริงๆครับก็ยอมเสียสละแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยอย่างเต็มที่นะเจาะเข้าไปยังใช้กล้องสอดเข้าไปเพื่อจะดูว่าเจ้าแมวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ฮะต้องชื่นชมนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าช่วยมันไม่ทันเนี่ย ไม่นานนักอ่ะไม่รู้ว่าจะกี่ชั่วโมงหรือจะกี่วัน
อืม
มันไม่รอดแน่ๆถ้ายังอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะแล้วเป็นแมวจรจัดด้วยแน่นอนว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องเสียเงินซ่อมเสาเองอะค่ะใครจะไปเก็บตังค์ที่ใครเพราะฉะนั้นก็คือเห็นชีวิตของลูกแมวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะสำคัญ
ใช่ ทุกชีวิตสำคัญนะ